สวัสดีครับผมโอ๊ตสัตหีบนะครับผมมาจากเพจพระบ้านทั่วไทยพี่วันนี้ก็ เที่ยงนะครับมาแล้วกล่องแรกนะพี่ส่งมาจากจังหวัด คุณอะไรเนี่ยคุณพัฒนศักดิ์นะครับอุบลราชธานีพี่ลังเบลเลอร์เลยนะครับนี่ที่ผมกรีดกล่องรอไปแล้วนะครับ มาดูกันว่าพระพี่เขาจะมีอะไรกันบ้างจะได้ตังค์เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ นี่ พระบางส่วนไม่ได้แยกไว้นะครับประเมินเสร็จถ้าโทรหาไม่ติดแจ้งที่ไลน์ไว้ก่อนนะครับช่วงเช้าถึงสายผมเข้าสวนไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปด้วย เสียว อะไรอะเสียวคลิปมาให้ดูอ๋อส่งคลิปมาให้ดูอีกรอบครับโอเคนี่นะครับเขาเขียนมาอย่างรายละเอียดนี่มาดูพระเขา เยอะมาก เดินเข้ามาดูถ่ายดูดูตรงนี้เลยโคตรเยอะเลยครับ นี่ใครบอกว่ามีเป็น มีพระร้อยกว่าองค์พระพันกว่าองค์ส่งไม่ได้ส่งได้ทุกแบบนะพี่เป็นหมื่นเป็นแสนองค์ก็ส่งได้คือถ้าลังเดียวไม่พอพี่ก็ส่งมาหลายๆลังแค่นั้นเองค่าส่งถูกกว่าค่าน้ำมันมาหาผมแน่นอนนะครับพระถึงผมผมก็นั่งคัดและตีราคาให้นะพี่นะนี่จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมมานั่งแกะแล้วเดี๋ยวผมประเมินราคาให้พี่เขานะครับ โอ้โหดู เยอะมากครับ อุบลราชธานีนะอุบลนี่ผมได้พระบ่อยมากนะครับ เคยมีคนเคยได้เออส่งมาขายนี่หูดูดิ ข้างล่างนี่ ซูมดูได้ไหมเนี่ยนี่นี่นี่ดู ดูดิ เนี่ยเนี่ยน่าจะเป็นพันพันองค์นะครับใครบอกเยอะส่งไม่ได้ส่งได้หมดนะพี่ได้ตังค์เหมือนกันนี่นี่มาเป็นสมุดสองเล่มนะครับ โอ้โห ดู โคตรเยอะเลยครับ เนี่ยเดี๋ยวผมมานั่งคัดและประเมินราคาให้พี่เขานะ ไม่รู้มีอะไรบ้างเนี่ย โห ดูว่ามีแค่พระกล่องเหรอยะดูดิ นี่อย่างนี้อย่างนี้ไม่แท้นะครับคือพระย่อยพระเก๊เนี่ยมีเยอะๆผมตีเหมาไปอันไหนถ้ามีราคาเดี๋ยวผมคัดซื้อแยกให้พี่เขานะครับ โห น่าจะหลังนี้มั้งที่ยะที่บอกอะ น่าจะหลังนี้แหละหลังนี้แหละ ขอให้พี่เขารับโทรศัพท์เถอะแล้วเขาบอกเขาเข้าสวนด้วยแล้วไลน์เขาไหนก็จำได้ไหมวะเนี่ยบอกให้ทักไลน์ไว้นะครับ โอ้โหดูนี่ครับพระทั้งนั้นเลยนะส่งมาอย่างเงี้ยก็เนี่ยอย่างเงี้ยครับพี่เขาส่งมาได้หมดนะครับใครบอกว่าส่งไม่ได้พี่ลองส่งก่อนครับพี่ส่งมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพระถึงผมมานั่งคัดให้ไม่ต้องห่วงแล้วเดี๋ยวตีราคาให้ขายไม่ขายว่ากันอีกทีถ้าพี่ ขายผมก็โอนตังอันไหนบอกอันนี้เอาไว้ก่อนผมก็ส่งกลับให้นะครับ ง่ายๆพี่ไม่ไม่มีอะไรยากเลยพี่โลกเปลี่ยนไปแล้วนะครับแต่ว่าหาคนชัวร์ๆนะพี่บางคนส่งไปหาเพจแบบที่อะไรเงี้ยมันอาจจะแบบว่าหายไปเลยก็มีนะครับ นี่ลองดูดีๆนะพี่นี่นี่เนื้อดินนะครับ ของพี่เขาน่าจะเป็นพระแบบว่าเก๊ปนแท้นะดูจากดูจากหน้าเสือคร่าวๆนะครับนี่ ดูจากหน้าเสือคร่าวๆมีพ่อรวยอะไรเงี้ยชุดนี้พระเก๊ทั้งนั้นเลยนะครับ ดูง่ายๆเลยพระเก๊พระเก๊ดูง่ายมากเฮ้ยมาตรงเวลาเว้ยมาตรงเวลาเว้ย นี่ครับจะเป็นสไตล์นี้นะ อ่ะแล้วเดี๋ยวผมขอคัดพระให้พี่ก่อนแล้วผมมาสรุปตอนท้ายคลิปว่ามีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวจบกับพี่เท่าไหร่เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับเพราะตอนนี้มันเยอะมากน่าจะถ่ายยาวนะครับเดี๋ยวไปดูทีตอน คัดเสร็จแล้วแล้วกันครับผม ก็จบราคาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับอุบลราชธานีนะครับที่ว่าส่งมาลังเมื่อกี้นะนี่หน้าพระประมาณนี้พี่เข้ามาดูหน่อย เข้ามาดูได้เลยครับหน้าพระประมาณนี้นะครับเยอะมากนะครับก็จบกันไปหลักแสนนะครับ นี่คุยกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็นี่แกะกล่องจากทางบ้านวันนี้กล่องแรกเลยนะกล่องใหญ่มากนี่นะครับก็มีทั้งเก๊และแท้นะครับก็เส่วนมากจะหนักไปทางเก๊แต่ว่าพระแท้เขาเนี่ยก็ประมาณนี้มีนี่มีนี่มีนี่นะครับที่คัดไว้นะครับที่เหลือก็จะเป็นแบบ เก๊ปนแท้เล็กน้อยนะครับก็ มันจะไปเก๊แบบหนักๆนิดนึงแบบเนี้ย นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมใครมีพระอยากจะปล่อยก็ส่ง รูปเข้ามาก่อนแล้วผมจะบอกว่าให้ส่งพระมาหรือจะให้วิ่งมาหาผมที่ร้านหรือผมจะไปหาพี่ที่บ้านผมขอดูหน้าพระเป็นหลักนะครับผม ช่องทางการติดต่อก็ ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า ห้า ห้า แปด เก้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ แอท เอ โอ ที สาม แปด หก ห้า นะครับผมเพจพระบ้านทั่วไทยนะครับช่อง YouTube โอ๊ต สถิต fc TikTok พระบ้านทั่วไทย fc นะครับผมร้านผมเปิดเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนนะครับหมู่บ้านอิตานีพาร์คห้าเส้นสามสามสองแยกเจนะครับผมวันนี้ก็ให้ดูแกะกล่องคร่าวๆนะครับผมสวัสดีครับ